หากคุณกำลังมองหาผ้าที่ไม่เหมือนใครอยู่หรือเปล่า นี่เลยผ้าโฮโลแกรมหลากหลายสีสัน ที่จะเปลี่ยนทุกผลงานของคุณให้โดดเด่นเกินกว่าใครๆ เนื้อผ้ามีน้ำหนักเงางามสะท้อนแสงประกายหลายมิติ สามารถใช้งานได้หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็น งานตัดชุดแฟชั่น กระเป๋ารองเท้า งานคอสเพลย์ งานโชว์ หรืองานตกแต่งต่างๆ เช่นงานตกแต่งบ้าน และงานพิธีต่างๆ พร็อพโฆษณา และปลอกเบาะรองนั่งโซฟาต่างๆ เพิ่มความหรูหราสร้างความโดดเด่นให้ทุกงานของคุณ สนใจสอบถามได้ทางไลน์และเบอร์โทรนี้ ขอบคุณมากมากค่ะ